ถอด ที่ปัดน้ำฝนออกก่อนนะครับ โดยการถอดน็อตออก ตอนนี้ที่ถอดออกไปแล้วนะครับก็คือที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ ยางขอบยางรอบกระจก ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกไม่ว่าจะเป็นตัว กล้องวงจรปิดหรือไม่ก็เป็นพวกเซ็นเซอร์ ทางด่วน แล้วก็พวกใบ ต่างๆที่แปะไว้อยู่หน้ากระจกเอาออกทั้งหมดนะครับช่างก็ทำการใช้ เส้นลวดร้อยผ่าน ช่องว่างออกมา แล้วก็ทำการ ดึงออกมาเป็นสองฝั่ง ใช้ยาง รองเส้นลวดเอาไว้เพื่อจับ น่าจะเป็นการ กรีด กาวทั้งหมดรอบๆกระจก ออก ไม่ใช่ล้าง ใช้ผ้ารอง แล้วก็เป็นการกรีดกาวทั้งหมดออก ที่อยู่รอบๆขอบ โอ้ โห สองคนช่วยกัน กรีดออกนะฮะ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เขาช่างมืออาชีพจริงๆนะครับ ลูดออกไปเรื่อยๆสุดยอดเลย เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า กรีดยางออกหมดเลย แจ๋วเลยฮะ ลูดต่อไป โอ้ มีบางสิ่งบางอย่างเด้งออกมา ครบรอบแล้ว โอ้ ต่อไปเราดูการถอดกระจกนะครับ เมื่อครบรอบเสร็จก็อันนี้ก็เก็บความเรียบร้อยของ ขอบยางขอบกาวนะครับ เลาะออกให้หมดให้สะอาด แล้วก็ทำการ ติดของใหม่เข้าไป ช่างเอาเครื่องเป่าลมนะครับมาไล่สิ่งสกปรกฝุ่นเฟินออกให้หมดออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกหน่อยนึงนะครับ ก็พยายามแกะเอาพวก ฟองน้ำพวกฝุ่นทุกอย่างออกหมดเลย ตอนนี้เกลี้ยงแล้ว รอยบากที่เกิดนี้น่าจะเป็นรอยบากของ ลวดที่สอดเข้ามา ช่างเริ่มมายิงซิลิโคนให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมในการติดกระจก โอเค ตกลงนะครับก็ เริ่มดำเนินการต่อยิงจนเป็นสี่เหลี่ยม รอบกระจกทั้งหมดเลย ส่วนช่างอีกกลุ่มหนึ่งก็ เตรียมกระจกนะครับ พร้อมกับแปะขอบยางเอาไว้รอบ กระจก เอาละครับ เมื่อติดขอบยางจนครบเรียบร้อยแล้วช่างก็ทำการ กะระยะแล้วก็วางกระจกเข้าไปทันทีเลย อย่างง่ายดาย เป็นกระจกที่ติดฟิล์มพร้อมสำเร็จ นะ นี้ก็ ถึงเวลาใส่ ขอบยางคืนนะครับ ขอบยางรองน้ำฝนนะครับผมใส่คืน แล้วก็ขันน็อตคืน ส่วนอื่นก็มีที่ ปัดน้ำฝนนะครับใส่คืนขันน็อตให้เรียบร้อย แม็กปิดให้เรียบร้อยนะครับ อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่